เอาไปแล้วนะ
จะเอางานเอางาน
กินพูดดังๆนะ
ใกล้ๆงานกันอ่ะบิวกิ้นจ๋า
ขยับเข้ามาอ่ะอ่า
ขยับทางนี้ขยับทางนี้
หนูขยับมาขวานิดนึงลูกอ่ะ
นี่เหรอ โอเค
เดี๋ยวมา
เอาไมค์เวิร์คพอยต์ตรงกลางอ่ะลูก
โอ้ย
แรง
โอ้ย
<laughs>
ใจเย็นๆนะ
อ่ะไป
จ้า
ครับ
ไปไปพี่หนุ่ม
บิวกิ้นอ่ะอินเดียนาโจนภาคนี้เป็นไงบ้างสำหรับเรารุ่นใหม่เนาะเพิ่งจะมาได้อาจจะได้ดู
น่าสนใจยังไงบ้างครับ
ใช่ ก็จริงๆ แล้วเป็นช่วง gap เวลาที่นานเหมือนกันนะครับ เป็น 10 กว่าปีนะครับหมายว่าที่
จ้ะ
Indiana Jones จากภาค 4 มาภาค 5 แล้วผมว่าหมายถึงว่าการเดินทางของภาพยนตร์ซีรีส์เนี้ยหมายถึงว่าเดินทางมาตั้งแต่ปี 198 ต้นๆอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะเป็นภาคสุดท้ายของทาง Harrison Ford แล้วก็มีความน่าตื่นเต้นหรือเอกลักษณ์ความเป็น Indiana Jones ก็ยังคงอยู่อะไรเงี้ยรู้สึกว่า คนที่เป็นแฟน Indiana Jones ไม่ควรพลาดรวมถึงเป็นผมว่าเป็นหนังที่ทุกคนดูได้แล้วก็เป็นหนังครอบครัวที่คิดว่าคุณพ่อคุณแม่น่าจะทันกัน แล้วก็คนรุ่นผมก็ยังรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็ที่จะได้ดู Indiana Jones แบบในโรงครั้งแรกอะไรเงี้ย
จ้ะ
ภาคนี้มันมีความพิเศษอะไรแบบบิวกิ้น
ก็จริงๆภาคนี้มันคือ Dial of Destiny นะครับก็รู้สึกว่าเอามันเป็นกงล้อที่เหมือนว่าสุดท้ายแล้วมันจะพาแบบมีเรื่องของการย้อนเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอะไรต่างๆ
อ่า
เอกลักษณ์คิดว่าน่าจะยังอยู่ครบรวมถึงผมว่าในหนังในวันนี้ผมว่ามันก็จะมีอะไรที่พัฒนาไปตามยุคตามสมัยที่ยังคงเอกลักษณ์ความน่าสนใจของ Indiana Jones อยู่ครับ
จินอยากเห็น
คุณที่ชอบ
จินอยากเห็นอะไรมากที่สุดแบบว่าแบบคาดหวังยังไงบ้าง
ในหนังใช่ไหมครับ
ใช่
อย่าง
อยากเห็นแฮร์ริสันฟอร์ดเดินออกมาผมก็ดีใจแล้วครับผมตื่นเต้นแล้วครับ
จริงๆแต่คนที่ชอบหนังดูแนวหนังแนวผจญภัยอาจ
ใช่ครับ
จะรอลุ้นว่าเอ้ยจะมีฉากตื่นเต้นตื่นเต้นเยอะมากน้อยขนาดไหน
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วจากภาคที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าโอ้โหมีแบบวิ่งหลบหินวิ่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบเป็น signature ของเขาอยู่แล้ววันนี้ผมว่าแฮร์ริสันฟอร์ดในวันนี้เราก็อยากจะเห็นว่าเอ้ยเขาจะพาเราย้อนไปที่ไหนหรือพาเราไปผจญภัยที่ไหนแล้วเขาจะเจอกับสถานการณ์ยังไงอะไรเงี้ย
อ่ะบิวกิ้นฝาก
จะอาจชวนมาดูหน่อยละกัน
ครับผมก็อยากชวนทุกคนมาดูนะครับผมสามารถจองตั๋วได้แล้ววันนี้นะครับแล้วก็ดูหนังได้วันที่ 28 นี้นะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนมาดูในโรงภาพยนตร์เท่านั้นเพื่ออรรถรสที่ครบนะครับผมทุกรายละเอียดครับ
จ้า
โอเค
อ่า
แสดงความยินดีด้วย
ขอบคุณ
อ่า
เรียนจบแล้ว3
ครับ
ปีครึ่งเป็นไงบ้าง
จบแล้ว เป็นไงบ้างคะ
<laughs>
เอาแบบ
Number one
เอาเรียนจบก่อนเรียนจบเออ
เรียนจบ
number one
มันโล่งยังไงบ้างสำหรับพี่กินเอง
แล้ว ก็จริงๆจบมาพักหนึ่งนะครับจบมาได้ประมาณปีกว่าๆปีครึ่งนะแล้วก็เพิ่งจะมีโอกาสได้เข้า งานรับปริญญาเนาะก็ดีใจครับผมว่าตั้งแต่ เรียนจบมาเราก็ได้อะไรจากการเรียนเยอะอะไรเงี้ยแล้วผมว่ามันก็เป็นอีกขั้นหนึ่งของชีวิตเนาะที่ในวันนี้โอเคเราเรียนจบปริญญาตรีแล้วเราก็เข้าสู่ช่วงของการทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็มองใน step ต่อๆไป
กว่าจะมาถึงวันนี้กินก็สู้เยอะเหมือนกันในเรื่องของการเรียน
ครับ
เพราะว่า
ด้วยทำงานด้วย
สาขาที่เราเรียนมันไม่ใช่ง่ายๆไง
ครับผม
กับเกียรตินิยมอันดับสองที่ในขณะที่เราต้องเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยมันหนักหนาขนาดไหนกิน
มัน เออ
หลักสูตรนานาชาติ
มีอะไร
ก็หนักหนักครับถือว่าหนักเลยแต่ว่าจริงๆแล้วโชคดีตรงที่ปี1ปี2ก็ยังไม่ได้ทำงานเยอะมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็ช่วงปี3ปี4ผมเรียนออนไลน์อะไรเงี้ยผมก็ไปเรียนที่กองหรือไปเรียนที่ที่ทำงานเรียนเสร็จปุ๊บผมก็ทำงานต่อเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะเลยเหมือนกับว่าบริหารเวลาได้ดีมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยก็ แต่ก็หนักครับก็กลับบ้านมาก็ทำงานแล้วก็รับงานแบบช่วงนั้นก็ เรียน4วันทำงาน3วันอะไรเงี้ยครับก็แต่ก็รู้สึกว่ามันก็ได้อะไรเยอะมากๆจากการเรียนอะไรเงี้ยครับ
รับแล้วรับแล้ว
กำหนดการอะไรตอนนี้มี
รับไปแล้ว
รับแล้วใช่ไหม
ยังไงบ้างคะ
ก็ ตอนนี้จะเป็นช่วงพฤศจิครับผมช่วงพฤศจิ
ที่กา
อ๋อ เออตื่นเต้นไหมหลายคนก็ตื่นเต้นกับวันรับปริญญานะ
เออจะเป็นวันเรียนแล้ว
ก็ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นเพราะว่า
เออ
มัน จริงๆมันก็ตื่นเต้นตอนเรียนจบไปแล้วช่วงนึงเนาะแล้วผมว่ามันก็เว้นช่วงก่อนที่จะประกาศวันรับปริญญาอะไรเงี้ยพอมาถึงช่วงใกล้มันก็เหมือนบรรยากาศมันก็
อืม
อืม
กลับมาความตื่นเต้นมันก็กลับมาอะไรเงี้ยก็เป็นครั้งแรกใน
จ้ะ เออ
อ่า
ชีวิตแล้วก็คิดว่าน่าจะแบบ
เออ
มีไม่กี่ครั้งในชีวิตเลยครับผม
เออถ้าแฟนคลับเล่นใหญ่โอเคไหมฮะ
ใช่
<laughs>
เตรียมรับมือยังไง
เออเตรียม
แค่มาก็ดีใจแล้วครับแค่มาก็ดีใจผมรู้สึกว่า
เออ
ของกินนี่คณะอะไรนะลูก
พาณิชยศาสตร์และการบัญชี
อืม นี่
<laughs>
มีเซตแบบว่ามี
มี plan เรียนมี plan เรื่องเรียนต่อมาบ้างในใจบ้างไหมคิม
ก็มีบ้างมีบ้างครับจริงๆก็ดูอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยจริงๆกับเพื่อนๆหรือว่าจริงๆก็มีปรึกษาอยู่แต่ว่ายังไม่ได้วางไทม์ไลน์ชัดเจนอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแล้วใจหนึ่งก็รู้สึกว่า อยากไปมีประสบการณ์การเรียนต่อที่ต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วตั้งแต่สมัยเรียนปริญญาตรีอะไรเงี้ยเพื่อนๆเขาก็จะไป
อ่า
exchange โปรแกรมกันคนละ6เดือน6เดือนอะไรเงี้ยเราก็ไม่เคยมีโอกาสได้ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่าด้วยงานหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันก็ยังมี passion แล้วก็ยังรู้สึกว่าเรายังอยากทำอะไรหลายๆอย่างในฝั่งของการทำงานอยู่มากๆอะไรเงี้ยก็เป็นหนึ่งไอเดียแล้วกันหนึ่ง opportunity ที่อาจจะ มองอยู่แล้วก็แต่ว่ายังไม่ได้มี plan ชัดเจน
อย่างสายที่เรามองไว้ที่ต่างประเทศตัวกินเองมองอะไรมอง
เออถ้าอยากต่ออะ
ก็น่าจะอยู่ใน
อะไรไว้
business นี่แหละครับไม่
อืม
entrepreneur ก็ marketing ก็ management อะไรเงี้ย finance อะไรประมาณนี้
เพื่อมาต่อยอดธุรกิจของเราด้วยธุรกิจที่บ้านด้วยอย่างเงี้ยด้วยปะ
ก็คิดว่าถ้าได้ก็ดีครับผมได้ก็ดี
เออ
จ้ะ
อีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะเรื่อง
เรื่องไหนครับ <laughs> อ๋อ
ไปแล้ว fan meet สองประเทศไปเรียบร้อย
โอ้โห
ครับ
ไทเปกับฮ่องกงเป็นไงฮะกับงานเกี่ยวกับ
อลังการงานสร้างมาก
fan meet สองประเทศ
ก็จริงๆได้มีโอกาสไปในหลายๆเมืองที่มีโอกาสได้ไปนะครับก็ผมว่าในแต่ละที่หรือในแต่ละเมืองที่เราไปอะไรเงี้ยแฟนๆเขาก็มี วัฒนธรรมหรือว่ามีอะไรต่างๆที่ไม่เหมือนกันผมว่าคนในหลายๆที่เขาก็จะมี character ที่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่าสิ่งที่เราสัมผัสได้คือการ support หรือว่าความรู้สึกที่เขา
เอานางห้อง
มีให้เรามากกว่าว่า บางที่อะไรเงี้ยเราไม่เคยไปมาก่อนอะไรเงี้ยไม่เคยไปทำงานจริงทุกที่ที่ไปมาอะไรเงี้ยทั้งสองที่ก็
แฟนมีต
รู้สึกดีใจเพราะว่าเขาเหมือนเขารอวันที่เราจะไปหาเขาอยู่ไปเจอเขาอยู่อะไรเงี้ยพอเราไปเราก็เห็นถึง
คอนเสิร์ตที่จีน
ความรู้สึกที่ดีความรู้สึกที่เป็น positive แล้วเราก็ดีใจที่เราก็ได้เจอเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ผมว่ามันเป็น moment ที่ดีเป็นมวลความรู้สึกที่ดีที่ผมเองก็ได้เก็บกลับมาแล้วก็มาเติมไฟให้ตัวเอง
แต่ละที่มันมีทำโปรเจกต์อะไรพิเศษไว้ต้อนรับเราสองคนบ้างดู
ก็จริงๆทั้งสองที่ก็จะมี กลุ่มแฟนๆอะไรเงี้ยที่เหมือนกับว่าเขาก็ตามเราอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนที่เราจะมีโอกาสได้ไปทำงานครั้งแรกเลยครับก็ เขาก็จะมีทำโปรเจกต์ตามเมืองตามอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า fan project ตอนที่เราเข้าไปทำ fan meet อะไรเงี้ยผมว่ามันก็ น่าประทับใจทั้งหมดอะไรเงี้ยแล้วก็รูปแบบมันก็จะแตกต่างกันออกไปอย่างที่บอกว่า คนที่นี่เขามีวัฒนธรรมแบบนี้เขาก็แสดงความรักหรือว่าแสดงการสนับสนุนของเขาแบบนี้ผมว่ามันก็ เราก็ได้เจอคนที่หลากหลายได้เจอมวลพลังงาน ในการมาอยู่ร่วมกันที่หลากหลายด้วยนะครับ
เรื่องไหนที่ทำให้เราแบบอุ๊ย พิเศษจังเลยดูว้าวดูแบบจำเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
เซอร์ไพรส์
ก็จริงๆผมว่าหลายๆเรื่องนะตั้งแต่ที่ไปอะไรเงี้ยบางอย่างที่บอกว่า ข้อพิเศษของทั้งสองที่เนี้ยคือผมกับตัวพีพีไม่เคยไปด้วยอะไรเงี้ยครับไม่เคยไปเจอแล้วเราก็จะเห็นว่าโอเคมันมีกลุ่มแฟนคลับอยู่ที่นี่ที่เขาก็จะคอย
เออ จ้ะ
support เรามาอยู่ในโซเชียลมีเดียหรือในช่องทางอื่นๆหรือแม้กระทั่งเขามาที่ประเทศไทยบ้างอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าพอวันที่ เราได้ไปเจอเราก็ตื่นเต้นตั้งแต่ผมว่าลงมาเลยไปถึงโรงแรมอะไรเงี้ยเขาก็เตรียมของเตรียมอะไรมาให้แล้วก็แบบทำโปรเจกต์ตามเมืองมีรถวิ่งผ่านมีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า fan project ใน hall ตอนนี้เขาทำให้ในช่วงนั้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า มันมาจากใจของเขาจริงๆอะไรเงี้ยมันมาจากความรู้สึกมันมาจากความรักที่เหมือนกับว่าเขามอบให้กับเรา
ที่พอก้าวขึ้นเวทีอ่ะตอนที่มองออกไปอ่ะเห็นป่าวว่าคนมันละลานตามาก
ครับ
ตอนนั้นความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ผมว่ามันก็ขนลุกนะครับเพราะว่าหมายถึงว่าพอเราไปอยู่ต่างถิ่นอะไรเงี้ยไปอยู่ในที่อื่นๆอะไรเงี้ยผมว่ามัน ก็มีความ insecure อยู่บ้างในฐานะของศิลปินคนหนึ่งที่เพิ่งจะมีโอกาสได้ออกไปทำงานในต่างประเทศอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราเจอบรรยากาศแบบนั้นเจอพลังงานแบบนั้นผมว่ามันก็ ปลดล็อกเราโดยเร็วว่าจริงๆแล้วเราที่นี่เขาทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าที่นี่มันเป็นที่ที่ทุกคนตั้งตารอเราจริงๆอะไรเงี้ย
อย่างล่าสุดก็ที่
แต่ ก็เป็นพีเรียดต่อเนื่องเลยในการสร้างกระแสกับคอนเสิร์ตที่จีน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าโอ
ครับ
เป็นไงบ้างคอนเสิร์ต
เคคอนที่จีน
คอนเสิร์ตที่จีนก็ จริงๆไปร่วม Music Festival อะไรเงี้ยเขาก็มีเหมือนว่ามี Music Festival แล้วเราก็เหมือนกับว่าไปเป็นเหมือนหนึ่งใน line up ของเขาอะไรเงี้ย ก็ดีใจนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมเพิ่งจะไปโชว์ที่จีนเป็นครั้งที่2อะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
มัน เราไม่คิดว่าจะมีคนมารอดูเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าในสเกลแบบ คนระดับหลักหลายหมื่นอะไรเงี้ยผมว่ากับการที่เราเป็นศิลปินไทยร้องเพลงไทยแล้วก็ เราก็เป็นของเราแบบนี้อะไรเงี้ยไม่นึกว่าที่นั่นจะมีคนที่ ให้การตอบรับมากขนาดนี้
เออ
อย่างทาง
มีประหม่าบ้างไหมคะบางคนมันเยอะจริง
ตอน sound check เห็นเวทีแล้วก็ตกใจตกใจแล้วก็ตื่นเต้นแต่พอขึ้นไปจริงๆก็ตื่นเต้นกว่าเดิม
ๆค่ะ เออ เออ
ตื่นเต้นกว่าเดิมตอนที่แบบเขาแบบตะโกนเรียกชื่อก่อนที่จะขึ้นอะไรเงี้ยแบบขาสั่นเลยครับ
อ่า เออเออแต่ก็มาเต็ม
เออ
แต่พอขึ้นไปแล้วผมว่ามันเป็นเหมือนพื้นที่ปลอดภัยครับพอเราเห็นว่าคนแบบ
พลัง
support เราเราขอเสียงเขาให้เสียงเขาร้องเพลงเราได้มันเหมือนกับว่าโอเคเราสบายใจแล้วในมุมที่ว่า
เออ
เรามีคุณค่าสำหรับเขาจริงๆแล้วเรามีโอกาสได้ ให้อะไรกับเขาได้จริงๆ
อย่างครั้งนี้ไปแม่จีนก็จัดหนัก
แมท
มากมากขึ้นกว่าเดิมในที่เพิ่งไปทุกครั้งที่ไป
เอารังยังไงบ้าง
อ่าทั้งธงที่สะบัดตอนเข้า
ใช่ก็หน้า Music Festival ก็จะมีทำเป็น fan project ครับเหมือนกับว่าเป็นธงบ้างเป็น
อืม
ที่นู่นอะไรเงี้ยเขาก็จะมีเหมือนกับว่าคนที่เขาแบบทำป้ายบ้างมีชื่อบ้างอะไรเงี้ยในหลายๆรูปแบบเลยอะไรเงี้ย มีบางคนเอานอกจากธงตั้งมีธงมาโบกมีอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงแบบที่นู่นก็จะมีคนที่ ถือบง
เออเดี๋ยว
ของเราที่จากที่เนี่ยเยอะมากๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกประทับใจมากครับ
เออเขาร้องเพลงเราชัดเหมือนกันนะฮะ
ชัดมากผมนึกว่าอยู่บ้านเรา
เห็นบอกว่าเซอร์ไพรส์เลยตอนเขาร้องเพลงเรา
เออ
เออ
สำเนียงเป๊ะเลย
ร้องชัดมากผมก็ถอดหูเช็คเลย
เอ
เออ
อ่า
อ
ยิ่งเวอร์ชันจีนยิ่งแบบว่า
ชัดมากโอ้โหจีนเนี่ยชัดเลยครับ
เออคุณร้องฟัง
เออ
ใช่ครับ
มัน fulfill มากขนาดไหน Bbillkin พอมัน fulfill ในการทำงานเรามากขนาดนี้
ครับ
ผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ ทุกๆคนแหละครับผมว่าไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือเป็นคน ทำงานในรูปแบบไหนอะไรเงี้ยการที่เราทำงานออกไปแล้วมีคน ชื่นชอบมีคนให้คุณค่ากับงานของเรามีคนที่
มาที่แบบว่า
ทำให้เรารู้สึกว่างานของเรามันมีคุณค่ากับใครบางคนอยู่มันทำให้เรา ก็
อืม
ได้รับการ เติมไฟให้เราอยากจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปทำงานที่ดีออกไปแล้วเราก็รู้สึกเห็นคุณค่าในตัวเองมั้งครับผมว่า
อย่างพอแฟนคลับเราไปเยอะมากๆอย่างเงี้ยตัวของพีพีตัว Bbillkin เองแอบเกรงใจแบบศิลปินที่อยู่ตรงนู้นไหมครับแบบว่ามันเป็นแบบ festival แบบหลายๆศิลปินอย่างเงี้ยเนาะอืม
ก็มีบ้างมีบ้างครับแต่ว่าหมายถึงว่าผมว่า
อืม
คนที่แฟนๆที่เข้ามาอะไรเงี้ยผมว่าเขาก็ไม่ได้เหมือนกับว่า มาดูเราคนเดียวอะไรเงี้ยเขาก็มีเหมือนกับว่าบางคนเขาก็มารอดูมาดูศิลปินท่านอื่นๆมาก่อนแล้วก็เหมือนกับว่าพอเราลงบางคนก็รอดูศิลปินท่านอื่นต่ออะไรเงี้ยรวมถึงผมว่าเขาก็ให้เกียรติกันและกันมากกว่าครับผมก็รู้สึกว่าผมว่ารวมถึงศิลปินท่านอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยตอนที่เราเจอก็น่ารักที่หลังเวทีเลยก็รู้สึกว่าต่างคนก็ต่าง
อืมฮึ อืมฮึ อืม อืม
มาสนุกมา enjoy กันในงาน Music Festival
อืมได้กระทบไหล่แบบว่าศิลปินหลายๆคนหลังเวทีด้วยเนาะ
ครับเจอบ้าง
พี่พี่ขออนุญาตไปก่อนดราม่าก่อนหน้านี้ได้ไหมลูก กับพี่กันได้ไหมลูก
อะไรนะฮะ
พี่กันอ๋อดราม่าที่พี่กัน
อยากพูดได้พูด
ครับได้ครับได้ครับ
ได้ไหมเออ
กิน
ได้ครับ
อยากพูดอะไรอยากพูดอะไร
อยากพูดอะไร อยากชี้แจงอะไรเพิ่มเติมบ้าง
ชี้แจงอะไรชัดเจนเพราะว่า
อ๋อได้จริงๆจริงๆเรื่องมันคือ ฟุตตรงนั้นมันไม่ได้เป็นฟุตที่เหมือนกับว่าถูกตัด on ในรายการอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันเป็นความผิดพลาดของทีมงานฝั่งผมที่เขา
จ้ะ
เผลอลงฟุตนั้นไปในโซเชียลมีเดียของเขาโดยที่ไม่ได้รับ อนุญาตจากทาง Workpoint ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆแล้วมันก็เป็นลิขสิทธิ์ของทางรายการด้วยอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วผมก็ รู้สึกผิดแล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นแล้วก็เป็นข้อผิดพลาดอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเราก็มีการโทรไปคุยกับพี่ๆผู้ใหญ่ทาง Workpoint รวมถึงตัวพี่กันด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มีการเข้าไปพูดคุยกันแบบขอโทษถึงในความผิดในฝั่งเราที่มันเกิดขึ้นนะครับ
อืมในความสัมพันธ์เรากับพี่กันหลายคนก็ห่วงกังวลว่าเออจะแบบยังไงกันไหมอะไรอย่างเงี้ยโอเคเนาะ
ก็ จริงๆพี่กันเขาเป็นพี่ที่ตั้งแต่ผมเจอเขาแรกๆอะไรเงี้ยพี่กันเขาก็เป็นคนที่
ไหน
น่ารักกับผมอยู่ตลอดอะไรเงี้ยตั้งแต่ผมเจอเขาแรกๆเขาก็จะเป็นพี่ชายที่ supportive ผมตลอดเจอกันทุกๆครั้งก็จะมี moment ที่ดีต่อกันตลอดอะไรเงี้ยผมว่าพี่กัน ไม่เคยมีเจตนาที่ไม่ดีกับผมแล้วกันเขาก็ผมว่าไม่ว่าจะด้วยอะไรหรือยังไงก็ตามนะผมว่าเขาทำไปด้วย เจตนาที่ดีแล้วก็หมายถึงว่าผมว่าเขาแค่ เหมือน กึ่ง
อยาก
หยอกล้อกัน
อยาก
เหมือนพี่น้องมากกว่าแต่ว่าผมว่ามันก็จะมีเส้นอะไรบางอย่างที่มันต่างคนก็อาจจะมีเส้นของความพอดีที่ไม่เท่ากันเนี้ยแต่ของผม
จ้ะ
ใจจริงผมไม่ได้มีความรู้สึกอะไรที่ไม่ดีกับพี่กันรวมถึงพี่กันก็ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรที่ไม่ดีด้วยกันอยู่แล้วตั้งแต่ต้นจนถึงระหว่างทางจนถึงปลายทางเนี่ยแต่ก็เข้าใจถึงประเด็นแวดล้อมต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เข้าใจทุกๆฝ่าย
อืม อืมที่พี่แฟนคลับ support เยอะหน่อยอยากจะบอกอะไรเขาไหมคะปล่อย
ก็จริงๆผมว่าก็ขอบคุณมากกว่าที่หมายถึงว่าจริงๆมันเป็นสถานการณ์ที่ลำบากใจนะเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าผมว่าไม่ได้ พูดยังไงดี คือหมายถึงว่าผมก็เข้าใจ
ทุกคน
ทุกๆคนแล้วก็เข้าใจแฟนๆทุกๆคนแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากๆอะไรเงี้ยที่เราก็เห็นว่าทุกๆคนก็
แฟน
เป็นห่วงเรา
คือผมว่าทุกๆคนล้วนมีเจตนาที่ดีแล้วกันหมายถึงว่าทั้งทางพี่กันด้วยแล้วก็ทางแฟนๆด้วยอะไรเงี้ยก็จริงๆมันก็เป็น เรื่องที่
ไม่มีอะไรบ้าง
ใช่สำหรับผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรแล้วก็ขอบคุณ
เออ จบ
แฟนๆทุกคนแล้วก็จริงๆแล้วผมเข้าใจในความละเอียดอ่อนของเส้นของความพอดีอะไรต่างๆ
จับจบละเออมันจบแล้วมันจบแล้ว
ก็ ดี ครับผม
อ่ะอีกอันหนึ่ง
ขอโทษทุกฝ่าย
ครับ
โปรเจกต์ใหญ่ปิดท้ายปลายปีแฟนคลับเขารอว่าเมื่อไหร่จะประกาศออกมา
พรุ่งนี้ครับผม
อ่า
ว้า
พรุ่งนี้ครับ
อ่ะแย้มได้แล้วยัง
เฮ้ยต้องพรุ่งนี้
กี่โมงกี่โมงกี่โมง
โอเค
พรุ่งนี้
จำได้ไหมจำได้ไหม
อ่า
กี่โมง
เดี๋ยวรอพรุ่งนี้อ่ะ
พรุ่งนี้แล้วกันครับพรุ่งนี้ครับ
หลายคนลุ้นว่าจะเป็นคอนเสิร์ตหรือเป็นแฟนมีคู่หรือว่าอะไร
โอ้ย พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ พรุ่งนี้มาแล้วก็จริงๆแล้วเป็น
<laughs>
บอกความรู้สึกแล้วกันผมว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ ผมตื่นเต้นมากๆอีกโปรเจกต์หนึ่งในปีนี้แล้วมันก็เป็นโปรเจกต์ ที่เป็นเหมือนกับ ถ้าเรียนจบมันคือ step หนึ่งของชีวิตผมว่าโปรเจกต์นี้มันจะเป็นการที่เราได้มีโอกาสทำอะไรที่
อ่า
พัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมว่าเป็นความฝันของตัวผมเองแล้วก็ อยากให้ทุกคน มาร่วม เฮ้ยมันเหมือนจะบอกแล้วนะเนี่ย
enjoy
เออ
มันเหมือนจะบอกแล้วเนี่ย
กลัวหลุดใช่ไหม
เมื่อไหร่นะเมื่อไหร่นะ
อย่า
อีกนิดนึงก็หลุด
พรุ่งนี้
สิ้นปีพรุ่งนี้บอกแล้ว
แล้วนะ
เออ
พรุ่งนี้บอกแล้ว ตอนนี้มันแบบมันอันบากมากเลย
อ่า
แต่มันสมการรอคอยใช่ไหมลูก
ก็สมหวังว่า
อ๋อ
ครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบใจแล้วก็อยากให้ทุกคนมาร่วมอยู่ในความทรงจำที่ดี
กับ ด้วยกัน
ปลายปีนี้ครับผม
เวลาไหนนะเวลาไหนนะ
เวลาพรุ่งนี้เวลาเท่าไหร่นะ รอติดตามพรุ่งนี้มาแน่นอนครับ
ติดตาม <laughs>
Entertainment
จ้า
ครับผมพรุ่งนี้ครับผม
อะอะไรลูก
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ได้ครับ
การเตรียมความพร้อมของคอนเสิร์ตเดวิดเป็นยังไงบ้าง
อ๋อก็จริงๆตอนนี้ก็เริ่มมีการพูดคุยเรื่องของ list เพลงหรือว่ารายละเอียดโชว์กับทางทีมของทางที่ประสานกับทางเดวิดฟอสเตอร์แล้วครับตอนนี้ ก็เป็นช่วงของที่ต่างคนต่างเตรียมความพร้อมในฝั่งของตัวเองแล้วก็ ลองมาเจอกันแล้วก็มาซ้อมร่วมกันเลยจริงๆแล้วผมว่า ทางเดวิดเขาไม่ได้ อาจจะเป็นการโชว์ที่เขาไม่ได้ มี requirement อะไรของเรามากเหมือนกับว่าเขาก็เหมือนว่าเราคุยกันว่าเราจะทำโชว์อะไรกันแบบไหนแล้วเขาก็ leave room ให้เราไปดีไซน์ของเรามาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมากอันนี้ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่เป็นความฝันของผมเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเดวิดฟอสเตอร์ก็เป็นคนที่ inspire ผมหลายๆด้านใน part ของการทำงานในฐานะศิลปินของผมอะไรอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะสัมผัสได้อะไรเงี้ยในงานมันก็มีอะไร element อะไรหลายๆอย่างที่ผมว่ามันก็ถูก inspire มาจากงานของเดวิดฟอสเตอร์เหมือนกันอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับโปรดิวเซอร์ระดับโลกรวมถึงศิลปินระดับโลกหลายๆท่านที่จะมาเยี่ยมเยือนประเทศไทย
จ้ะโอเคครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตได้เลย
เก่งมาก <laughs> พี่ขอโทษนะ
อ่ะ insert ลูก insert